วันนี้เรา เปลี่ยนบรรยากาศนะให้ เป็นธรรมชาติ ซึ่ง ในการ ปฏิบัตินั้นเราคงจะไม่พูดถึงเรื่อง ทฤษฎีหรือเรื่อง การปฏิบัติที่ลมๆแรงๆจะต้อง ฝึกในการเปลี่ยนแปลง ฝึกในการ ย้อนสอนในเรื่องอุปทานเก่าๆของเราบ้างนะ คืออย่าทำอะไรที่มันเหมือนเดิมซ้ำๆที่มัน ทำให้เราไม่ตื่นตัว นั่นเอง อย่างวันนี้ที่เราฟังอาจารย์มหาสุรินทร์พูด ใครสังเกตไหมว่าอาจารย์มหาสุรินทร์ หน้าคล้ายๆใครพระเถระรูปใดรูปหนึ่ง นะ ท่านเป็นหลานของพ่อจรัญ วัดอัมพวันนั่นเอง ท่าน เป็นมหาปริญญา8ประโยค จากวัดพรหมบุรี ซึ่งเมื่อก่อน ท่านออกปฏิบัติ ตั้งแต่บวชกับเจ้าคุณยงยุทธเพื่อนท่าน ที่นี่ปี3 2 3 4 3 3 3 4เขาปฏิบัติหนอแบบหลวงพ่อจันทร์มา14 ปีแต่เขาไม่หายสงสัย ปฏิบัติเคร่งครัดขนาดไหนก็ยังไม่หายสงสัยในที่สุด เมื่อเจอเพื่อน ปฏิบัติพามาที่แพร่ มาเจอโยมพิกุลอยู่ที่บ้านวังทองบ้านเวียงทอง ปฏิบัติไปได้พักหนึ่งโยมพิกุลก็แนะนำไปหาอาตมาตอนนั้นอาตมาทำสำนักอยู่ที่บ้านแท่นชัยภูมิ วันนี้โยมมาจากบ้านแท่น 4-5 คนนะ วันหลังเห็นจะตามมาหลายคนอยู่ ไปสร้างสำนักอยู่หลายปี นั้น อาจารย์มหาสุรินทร์กับเจ้าคุณยงยุทธตอนนั้นท่านเป็นพระมหาธรรมดาอยู่พากันไปหาอาตมาที่นั่น ในปีนั้นปี34นะมาหลังจากออก พรรษาก่อนเข้าพรรษาเดือนหนึ่งก็ได้จัด ค่ายที่ห้วยกุม หลังจากนั้นก็พาจาริก เข้าค่ายอยู่ตามจังหวัดต่างอยู่6 เดือน กลับมาเข้าพรรษาอีกทีหนึ่ง รุ่นนั้นก็มีอาจารย์สุริยาอาจารย์กสินอาจารย์ ชยา รุ่นนี้รุ่นนั้นยังอยู่หลายคน ก็ ท่านก็เข้าใจนะ เข้าใจก็ทำเรื่องนี้เรื่องเดียว มหาสุรินทร์ แต่เจ้าคุณยงยุทธ จะเป็นอาจารย์มหายงยุทธเป็นเรียน9ประโยคก็กลายมาเป็น รับตำแหน่งก็เป็นหลานเจ้าคุณ วัดพรหมบุรีเหมือนกันทั้งสองท่านเป็น หลาน ซึ่งเคยปฏิบัติหนอมา14 ปีกับหลวงลุงท่านแต่ว่ามัน ไม่หายสงสัยพอมาเจอวิธีการของหลวงพ่อเทียนก็ทำเต็มที่ ที่สุดท่านก็รับ หายสงสัยนะ เจ้าคุณหลวงยุทธก็เป็นเจ้าคุณเทพปริยัติ โมลีเป็นเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีแทน เจ้าคุณ หลวงพ่ออัมพวันพระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือเจ้าคุณหลวงพ่อจรัญ แต่ว่าอาจารย์มหาสิรินนี่ไม่รับหน้าที่อะไรนั้นไม่เอาเจ้าคณะตำบลอำเภอ ไม่เอาปฏิบัติอย่างเดียวท่านจัดปริวาสครั้งละเดือน พระนิยมเข้าปริวาสแต่ท่านปริวาสของท่านก็คือพาปฏิบัติเก็บอารมณ์เข้มแบบหลวงพ่อเทียน พระก็ได้พระภาคกลางนะก็ได้เข้าใจ ดังนั้นสไตล์ท่านเพิ่นพูดเหมือนกับหลวงลุงท่านนะใช่ไหม เพราะนั้นเราจะเห็นว่า เรื่องหนอก็ดีนะปฏิบัติแต่ว่ามัน ความคมชัดของสติมันไม่พอ พอสงบลึกเข้าลึกเข้ามาเคยทำพอสงบลึกเข้าลึกเข้านี่เป็นตัวแข็ง หมายความเข้าฌานไปเลยตัวแข็งทื่อดิ้นไม่ได้ นะ สูงสุดมันก็ไปอยู่แค่นั้นให้เป็นสมาบัติ ฌานสมาบัติ4สมาบัติ8เสร็จแล้วมันก็ไปไหนไม่ได้ เพราะว่าเราไม่มีบารมีพอที่จะข้าม ความสงบได้ แต่พอมาเจอวิธีการของพ่อเทียนนี่มันข้ามพวกนี้ได้ เพราะเราไม่ต้องไปทำความสงบไม่ต้องไปเสวยสุข แต่มาเจริญสัมมาสติสัมมาสมาธิให้ถูกต้อง ก็ไปตามทางของโอมัคนะ อันนั้นเองก็ เราทั้งหลายเนี่ย ก็นับว่าโชคดีตรงที่ว่าเราได้เห็นความผิดพลาดของ ครูบาอาจารย์รุ่นก่อนๆมาแล้วท่านเป็นบทเรียนมาแล้วว่าทางเส้นนี้มันไปถึงไหนไม่ไปถึงไหนท่านก็เอามาแบ่งปัน เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็ ไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเวลาทดสอบแบบนั้นอีก หลวงพ่อเทียนเนี่ยทำหนอทำพุทโธมาตั้งแต่บวชเป็นเณรอายุ11จนมาถึงอายุ46ท่านก็ไม่หายสงสัย ยังโกรธยังเกลียดยังเครียดยังขุ่นเมื่อถูกกระทบ ในที่สุดท่านก็ออกแสวงหา ทั้งที่ว่าทอดกฐินปีถึง 4-5 วัด แต่ก็ยังโกรธเหมือนเดิมสาเหตุที่ต้องหนีออกจากบ้านก็เพราะ โกรธให้ภรรยา ท่านมีลูก3 คน โกรธให้ภรรยาว่าจัดงานทอดกฐินแล้วมอบหน้าที่กันแล้วไม่ทำตามหน้าที่ท่านก็โกรธ ทีนี้ภรรยาท่านก็บอกว่าทอดกฐิน1 ปีทั้ง 4-5 วัดยังตกนรกอยู่เนาะ พอเจอคำนี้แหละ หนีออกจากบ้านเลยนะแต่ว่าถ้าไม่หายโกรธ ความรู้สึกโกรธไม่หายจะไม่เข้าบ้าน นั่นเป็นสาเหตุของท่านที่ออกแสวงหา จนในที่สุดท่านได้บรรลุธรรมก็กลับมา สอนลูกสอนภรรยาสอน ญาติพี่น้องให้เข้าใจก่อน นะ แล้วท่านก็ออกบวชสอนญาติพี่น้องอยู่2 ปีจนญาติพี่น้องเข้าใจท่าน ก็บวช หลังจากบรรลุธรรมไป2 ปีถึงได้บวช นั่นเองเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความจริงของชีวิตมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเพศ วัยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่ได้เกี่ยวข้องลัทธิศาสนาแต่เกี่ยวข้องกับความจริงของชีวิต ที่เรา จะต้องจัดการได้ตามที่เราต้องการ แต่ถ้าเราไม่รู้ ช่องทาง มันก็ไม่สำเร็จเหมือนกันเราต้องรู้ช่องทาง ช่องทางมันคืออะไรที่เราทำเนี่ย ต้องกลับไปหาจุดดั้งเดิมของชีวิตจุดตั้งต้นของชีวิตคืออะไร เราเกิดมาเราคิดเป็นไหม ระหว่างความรู้สึกกับความคิดเนี่ยตอนที่เราเกิดเนี่ย เราสัมผัสอันไหนก่อน ใช่ไหม ถ้าใครเกิดมาไม่รู้สึกตัวเนี่ยเขาตบก้นอย่างแรงเลยให้รู้สึกตัวจนร้องออกมา aware นั่นแหละรู้สึกตัวแล้ว เพราะนั้นภาษาอังกฤษจึงใช้คำว่า aware แปลว่ารู้สึกตัว awareness ตบก้นให้แรงที่สุด ถ้า เกิดออกมาแล้วมาเฉยๆเลยยิ้มนี่ไม่ได้โดนตบ <laughs> ตบอย่างแรงจนกระทั่งร้อง aware aware แล้วก็คือ aware นั่นเอง aware aware ให้รู้สึกตัว เด็กไม่ทันได้คิด เหมือนกันเวลาเราจะ เกิดทางธรรมแล้วก็กลับไปหา aware เหมือนเดิมนั่นแหละ คือหมายความไปตั้งต้นตรงนั้นก่อนเพราะเริ่มต้นชีวิตทางรูปธรรมเราก็เริ่มต้นโดยการรู้ตัวรู้เนื้อรู้ตัวถ้าไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ เรียกว่าหมอต้องทำให้รู้ตัว เมื่อเราจะเกิดทางธรรมก็เราก็ต้องเริ่มต้นที่ความรู้สึกให้เกิด aware เหมือนกัน คือตามความรู้สึกตามดูความรู้สึกตัวอยู่แค่นี้แหละตามดูมันไปเรื่อยๆไม่ต้องไปทำอะไรมัน แต่การสร้างจังหวะเดินจงกรมนี่เป็นอุบายวิธี เพื่อให้เห็น การตามดูตามดู ร่างกายและจิตใจของเราให้มันทันเท่านั้นเอง นะ แต่ถ้าหากว่าไม่กระตุ้นความรู้สึกตัวจาก การเคลื่อนไหวเนี่ยมันตามไม่ทัน เพราะอะไรเพราะมันไวแป๊บเดียวไปนู่นไปต่างประเทศแป๊บเดียวไป โลกไหนแล้วก็ไม่รู้นะมันไว แต่พอเรามาเจริญสติด้วยการเคลื่อนไหวแบบนี้สติสัมยาปัญญามันไวมันชัดพอที่จะ จับทัน อันนั้นสติจึงแปลว่าแล่นไว เหมือนลูกปืน สตินี่มาจากคำว่าสระสระธาตุแปลว่าแล่นแปลว่าวิ่ง แปลว่ายิงแปลว่าพุ่ง ที่เรามาใช้คำว่าสระสอคอสลารอเรือ ที่เรามาใช้คำว่าสอนลูกศรคำเดียวกัน คำว่าสติกับลูกศร คำเดียวกัน นะ แต่พอไปลงติปัจจัยกลายเป็นสติ นะ ตัวระหายไป แต่พอไปลงณปัจจัยยังคงระไว้เหมือนเดิมเรียกว่าสรณะ เพราะฉะนั้นคำว่าสติสรณะคำว่าลูกศร เป็นคำเดียวกันแปลว่ารู้สึกระลึกได้ เป็นภาษา นามธรรม แต่พอเป็นภาษารูปธรรมแปลว่าแล่นแปลว่าวิ่งแปลว่ายิงแปลว่าเข้าเป้า แปลว่าไว นะ ภาษารูปธรรมจึงแปลว่าศรลูกศร ทุกวันนี้มันไม่ใช้ลูกศรเราใช้ลูกปืน ก็คือสติก็คือวิ่งให้ไวเหมือนปืนนั่นแหละเหมือนกับลูกปืนมันถึงจะทันเป้าที่ต้องการ เพราะฉะนั้นสติแปลว่าวิ่งแปลว่าแล่นเพื่อให้ทันอะไรเพื่อให้ทันจิตเพราะจิตมันเหมือนสัตว์ ที่มันวิ่งไวไปไว สติต้องไวกว่าถึงจะจับมันได้ถึงจะยิงมันตกมันจะยิงมันตก อันนี้เรายิงเท่าไหร่มันก็ไม่ล่วง คิดเฉยเลยเพราะอะไรเพราะเรายิงไม่ทัน นะสติตามรู้ไม่ทัน ตามรู้เท่าไหร่มันยังคิดเฉยเลยมันไม่หยุดให้นั่นแสดงถ้ายิงนกก็ยิงไม่ถูกบ้างยิงไปแล้วมันบินหนีบ้างไม่ทันมัน เหมือนกันแล้วก็ความคิดอะไรเกิดขึ้นเราก็ตามรู้แต่ตามรู้ไม่ทันตามรู้อยู่มันก็คิดเหมือนเดิม นั่นแสดงว่าเรายิงช้าไป ยิงไม่แม่น อะไรทำนองนั้นสติไม่ยังช้าไปสติยังไม่แม่นยำจึงตามความรู้สึกไม่ทันตามความคิดไม่ทัน เพราะนั้นเราต้องทำเพียรฝึกให้แม่นยำ ให้ชัดเจนให้รวดเร็วสติให้ชัดเจน แต่ถ้าหากว่ามีความคิดการปรุงแต่งเรื่องใดเกิดขึ้นเอาสติไปจับปุ๊บ ความคิดอารมณ์นั้นล่วงปั๊บ ดับไปเลยนั่นเขาเรียกว่ายิงถูกแล้ว แต่พอมันคิดขึ้นมาเรื่องราวขึ้นมาในหัวของเราเอาสติไปตามรู้ปั๊บมันยังลอยนวลเหมือนเดิมคิดเหมือนเดิมแสดงว่าหนึ่ง ยิงไม่ถูกสอง ชักปืนช้าไป สามยิงแต่ว่าไม่แม่นยำเฉไปที่อื่น ในหลายๆกรณี ในเรื่องที่เรารู้หรือมันกำหนดแล้วไม่ถูกกำหนดแล้วมันไม่หยุดแสดงว่ามันเป็นลักษณะอย่างนั้น ดังนั้นเองท่านก็เลยมั่นใจ นะ เพราะนั้นในจุดนี้ก็จึง อยากให้ท่านหลายทราบว่า ถ้าพระเราถ้าบวชมาทำอย่างนี้กันทุกองค์นะไม่ต้องทุกองค์ 50% พุทธศาสนาประเทศไทยไม่เป็นอย่างนี้แล้ว ที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าพระที่เรามาพูดเรื่องนี้มันมีไม่กี่รูป นอกนั้นก็พูดเรื่องวิปัสสนาเหมือนกันนะแต่วิปัสสนาคนละแบบ มันก็ทำให้ช้านะ อันนั้นเมื่อ <coughs> เราเป็นคนกลุ่มน้อยแล้วเนี่ย <coughs> เราก็ควรที่จะทำให้มันมีประสิทธิภาพ หมายความว่าเราจะต้อง ทำครั้งเดียวเนี่ยให้มันผ่านเลยสอบครั้งเดียวให้มันผ่าน นี่บางคนสอบทั้ง10 ครั้งไม่ผ่านเลย มาตั้งหลายหนนะยังเหมือนเดิมอยู่สอบตกมาตลอด เป็นนักเรียนก็เรียนนักเรียนซ้ำซากนักเรียนไม่เก่งแต่บางคนมาครั้งเดียวเนี่ยโอ้โหผ่านพวก เทศได้พูดได้มีโยมคนหนึ่งที่เยอรมัน นะวันหลังเอามาจะเอาคลิปแกให้ดู มาครั้งที่สองเนี่ยมาครั้งแรกเนี่ยผ่านเลยแกเป็นครูสอนโยคะเอาเรื่องสติเนี่ย ไปคนเยอรมันมาเครียดเนาะเพราะมันจริงจังเกินไป ก็เอาโยคะเนี่ยไปสอน โยคะเรียกว่าอะไรนะ อีกโยคะอีกตระกูลหนึ่ง คล้ายๆเพนทูลัมอะไรเนี่ยก็เอาไปสอนแล้วก็เอาเจริญสติพอปีกายแกมาเข้าปีนี้ก็มาเข้าซ้ำอีกปรากฏก็ไปตั้งกลุ่ม สอนโยคะแล้วเอาวิธีนี้เข้าไปประยุกต์ ปรากฏว่าสามารถรวบรวมผู้หญิงไทยเข้ามาปฏิบัติกัน ได้เยอะ ปีนี้ก็พากลุ่มนั้นมาปฏิบัติอยู่ที่ฝรั่งเศสที่มาไปสอนอยู่ที่สตราสบูร์ก ปีหน้าเขาบอกเขาขอเปิดที่เยอรมันเลยนะ เพราะฉะนั้นเขาสอบผ่านปีเดียวนะ7 วันไม่มากผ่านแล้วเขาสามารถรวบรวมคนเข้าปฏิบัติได้ อันนี้คือ ตั้งใจจริงนะแต่บางคนลังเลเอาบ้างไม่เอาบ้างหยุดหยุดทำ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 หยุดหยุด ตรงนี้ได้สอบไม่ผ่านสอบหลายครั้งก็ยังเหมือนเดิม แต่ก็สอบไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันผ่านเอง เพราะการเรียนรู้ทางด้านนามธรรมมันไม่เหมือนรูปธรรม รูปธรรมคุณอาจจะสอบได้ที่หนึ่งเกียรตินิยมมาตลอดแต่พอนามธรรมแล้วคุณอาจจะเป็น ไม่ผ่านหรือเป็นที่โหลเลยก็ได้ แต่คนที่ มี ความตั้งใจมีศรัทธามีความมุ่งมั่น ถึงไม่ความรู้ทางโลกไม่ได้มีสติปัญญาอะไรเลอเลิศแต่ว่าสอบทีเดียวผ่านก็มีนะเพราะว่าเรื่องรูปธรรมนามธรรมมันคนละอย่างกัน นะความมุ่งมั่นมีศรัทธามีความจริงใจมีความตั้งใจ ไม่ใช่เจ้าคิดเจ้าปรุงเจ้าแต่งแต่เป็นคนซื่อๆตรงๆชัดๆใสๆเอาเฉพาะเรื่องข้างหน้าเลยนะ ดังนั้นก็มันเป็นเรื่องที่ไม่ยากแต่ว่ามีคุณสมบัติบางประการ คุณสมบัติว่าเป็นคนตรงไปตรงมา มีคนศรัทธาที่จะทำและเป็นคน มีความขยันถูกเป้าหมาย ไม่ใช่ขยันทำนะ แต่ขยันตามรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าบางคนขยันทำจริงแต่ว่าไม่ได้ตามรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเองไม่ว่าทางกายทางใจไม่ได้ตามรู้อย่างชัดเจนแต่ขยันทำแต่ใช้ไม่เป็นนะ อันนี้ก็เรียกขยันอีกแบบหนึ่ง ดังนั้นเองในหลัก5ประการที่นำมากล่าวเสมอหนึ่งคุณมีศรัทธาที่จะรู้เรื่องนี้ให้ได้ มุ่งมั่น2ลงมือพิสูจน์3อย่าไปเอาเวทนามาทรมานตัวเองเอาเวทนาเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่เอาเวทนามาเป็น หลักในการที่จะ สั่งสมอะไรบางอย่าง อันที่3อันที่4เป็นคนตรงไปตรงมาอันที่5มีสติสัมยาพร้อมที่จะรู้เท่าทันจิตได้5ประการเนี่ยไม่นานถ้าตั้งใจทำจำใส่ใจไว้เลยหนึ่งมีศรัทธาที่จะรู้เรื่องนี้ให้ได้2ลงมือพิสูจน์3ใช้เวทนาให้เป็น เวทนาทางกายเนี่ยใช้ให้เป็นประโยชน์เหมือนใช้ไฟให้เป็นซึ่งเมื่อเช้าพูดถึงเวทนาเหมือนไฟจะใช้ไฟอย่างไรที่ใช้เป็น ใช้เปิดก็ได้ปิดก็ได้ควบคุมมันได้เลยใช้ไฟเป็นไอ้การที่เราควบคุมไฟไม่ได้เนี่ยใช้ไฟไม่เป็นโอกาสที่จะไหม้บ้านช็อตตายมีนะแต่ใช้มันเป็นประโยชน์หุงข้าวต้มแกงใช้เป็นแสงสว่างใช้เป็นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆใช้ไฟเป็น เพราะนั้นตัวเวทนาเหมือนกันมันพร้อมที่จะเป็นพลังงานต่างๆให้เกิดสติสมาธิปัญญาและอริยมรรคต่างๆได้ อันที่สี่ ตรงไปตรงมาไม่มีเงื่อนไขมากไม่มีข้อแม้มากทำก็คือทำ ไม่ใช่หาหลบเลี่ยง ให้ไปเดินจงกรมสร้างจังหวะไปนั่งทำอย่างนั้นไปนอนทำอย่างนี้ มีข้อแม้เงื่อนไขเยอะแยะอันนี้ก็ยากอยู่ไม่ตรงไปไม่ตรงมา อันที่ห้าก็คือมีสติสัมยาปกติ คือไม่เป็นคน วิปริตผิดแปลกไม่เป็นคน โรคจิตโรคประสาทนะเป็นคนชัด คงเส้นคงวาชัดเจนนะห้าประการนี้ท่านบอกแบบเข้าถึงได้ไวตัวรู้ตัวนี้นะ ดังนั้นเองก็อยากจะให้พวกเราไม่เสียเวลาอย่าสอบช้ำชั้นปีหน้าก็มาชั้นเดิมมีอีกปีนึงก็มาชั้นเดิมมาทีไรก็มาตั้งต้นใหม่เนี่ย มันช้ำชั้นน่ะ ไอ้ครูก็เบื่อเหมือนกันนะบางทีเนาะ <laughs> สอบตกบ่อยๆนะ แต่เอามาปีหน้าโอ้ช่วยหลวงพ่อทำงานได้เยอะช่วยทำนั้นก็ได้ช่วยทำนี้ก็ได้เอาช่วยพาทวงทาก็ได้ช่วยแนะนำเจริญสติเบื้องต้นเป็นพี่เลี้ยงพาปฏิบัติก็ได้ นี่เขาเรียกว่าก้าวหน้าแล้วสามารถช่วย เหลือพระอาจารย์ได้หลวงพ่อไม่อยู่เดี๋ยวฉันพาทำเอง แนะนำเบื้องต้นพาปฏิบัติอย่างจริงจัง นะอันนี้เขาเรียกว่านักเรียนที่ก้าวหน้า ไม่ใช่ว่าให้วิธีการปฏิบัติชัดแจ้งแล้วพอไปถึงชีวิตส่วนตัวแล้วไปนอนเล่นเฉยอย่างเงี้ยนี่เรียกว่า เป็นนักเรียนซ้ำชั้นไม่มีศรัทธาอยู่ไปก็ไม่มีความหมายอะไรนะ เพราะนั้นต้องตั้งใจใหม่ นะตั้งใจใหม่ อยู่โดยคนเดียวระวังความคิดอยู่กับมิตรระวังคำพูดนะ อันนี้เราอยู่คนเดียวต้องระวังไม่มีใครเห็นนะปิดประตูเรียบร้อยแล้วฉันจะทำอะไรไม่มีใครเห็นแต่ความจริงเขาเห็นนะ แต่เราคิดเอาเองว่าเขาไม่เห็น เพราะฉะนั้นเราอยู่กับท่านผู้รู้นี่ต้องไม่ประมาทไม่ได้เลย ท่านทะลุรู้ทะลุทะลวงหมดแหละใครทำไม่ทำนะ นั่นเองก็อยากจะให้พวกเราได้ศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงให้มีฮิริโอตปะ หัวใจของศีลคือมีฮิริโอตปะ แต่ถ้าคุณจะรักษาศีลอย่างเคร่งครัด227แต่ว่าไม่มีฮิริโอตปะเนี่ยไม่ได้สักข้อเลยนะ แต่ถ้ามีฮิริโอตปะแค่2ข้อนะอายชั่วกลัวบาปทั้งที่ลับที่แจ้ง ไม่มีลับลมคมในนั่นแหละเป็นยอดเป็นหัวใจของศีลนี่แหละ ไม่ได้รู้จักศีลแม้แต่ข้อเดียวก็ถือว่ามีศีลอย่างสมบูรณ์แล้ว ฮิริโอตปะนะ นั้นก็ จึงปล่อยให้ไปทำเองยังไงหวังว่าเราจะได้มีสติแล้วเกิดฮิริโอตปะทำก็คือทำไม่ ต่อหน้ารับหลังเหมือนกันนะไม่ใช่คนละแบบ นั่นแหละเรียกว่ามันจะก้าวหน้า แต่ถ้าหากว่าเราไม่เป็นอย่างนั้นนะยากก็เรียกไม่ซื่อนะข้อที่4เป็นคนตรงไปตรงมาทำก็คือทำ แต่ถ้าหากข้อที่4เนี่ย เป็นคนตรงตามหลักนะท่านใช้คำว่าศรัทธาวิริยะ เวทนาเบาบางเป็นคนตรงท่านใช้คำว่าสัญชาติแห่งคนตรงอันที่5คือสติสัมยาที่สามารถที่จะรู้การเกิดดับได้นะ อันนั้นจึง อยากจะให้การใช้ชีวิตที่นี่ ให้เป็น วิถีแห่งการรู้ตื่นตัวตลอดเวลา นะแต่ว่าเราต่างก็บางมาพบกันใหม่เนาะบางคนก็เคารพ กติกาบางคนก็ยังไม่คุ้นต่อกติกาก็ยังพูดคุยกันอยู่หลวงพ่อบอกแล้วเข้ามาในศาลานี่ขอให้เป็นศาลาปลอดเสียงถ้าจะพูดกันก็อย่าให้ถึง3คนได้ยินแค่2คนพอ นะ เพื่ออะไรเพื่อที่จะได้เอื้อเฟื้อเพื่อนที่เข้ามาไกลเพื่อนเขาตั้งใจปฏิบัติเขาจะได้ไม่รู้สึกหงุดหงิดรำคาญกับเสียง จุกจุกจิกจิกนี่นะ มันก็จะเป็นการช่วยเหลือเข้าไปในตัวเอื้อเฟื้อเคารพต่อเพื่อนนักปฏิบัติด้วยกัน เขาตั้งใจปฏิบัติ แต่ว่าเป็นธรรมดาธรรมชาติของคนเมื่อเสียงอะไรเข้าหูเนี่ยถ้าเป็นเสียงนกเสียงกาเสียงน้ำไหลเสียง ลมพัดอย่างนี้ไม่ค่อยเกิด ปฏิกิริยาเท่าไหร่แต่เสียงคนในนี้เดียวมันก็เกิดปฏิกิริยา อันนี้เหมือนมันกระเพื่อมนะสำหรับผู้ใหม่เราก็ต้อง ระมัดระวังในการใช้เสียงนะ อันนั้นเองก็ในช่วงตั้งแต่พรุ่งนี้ไปเสียงก่อสร้างเสียงอะไรไม่มีแล้วให้จบไปตอนกลางวัน เสียงรถก็พยายามที่จะสกัดไว้ข้างล่าง แต่ข้างบนนี้จะเป็นที่ปฏิบัติได้ ทั้งใน ทั้งพระเราก็ผู้ชายอยากให้ปฏิบัติอยู่ ในเจดีย์นั่นนะโซนนั้นข้างนอกเป็นที่เดินข้างในเป็นที่นั่งแต่ตรงนี้ผู้หญิงเยอะกว่าก็อยากให้ปฏิบัติที่ตรงนี้ถ้าฝนตกก็ดีข้างล่างยุงเยอะไม่สะดวกก็ดีขึ้นมาปฏิบัติที่ตรงนี้ วันนี้ก็เลยทำม่านบังประตูข้างหน้าเผื่อว่าป้องกันสายตา ได้ระดับหนึ่งนะ ก็ทำทุกวิธีทางที่จะให้มีเวลาปฏิบัติให้เยอะๆ เข้ามาในศาลานี้มีแต่การเคลื่อนไหวแต่ไร้เสียงนะมันถึงจะถูกเป้าหมาย แล้วก็ฝึกวิชา ตีนเบา นอกจากตัวเบายังไม่พอต้องฝึกวิชาตีนเบาด้วยนะหมายความมีสติในการเดินมันจะไม่ดัง คนไหนเดินเสียงดังหมายความว่าไม่มีสติสัมปชัญญะ มันก็ถึงดังออกมานะ อันนั้นก็ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน เพราะว่าการที่จะรู้ได้ไม่ใช่ฟังหลวงพ่อแล้วครูอาจารย์พูด แต่การที่จะรู้ได้คือต้องรู้ตัวเอง รู้กายรู้ใจตัวเองรู้จริง แต่ว่าสิ่งที่อาตมาพูดก็เพียงแต่ให้กำลังใจชี้ช่องบอกทางที่ถูกต้องเท่านั้นเอง ส่วนมันจะถูกต้องจริงหรือไม่อยู่ที่เราต้องพิสูจน์นะ ถ้าพิสูจน์แล้วมันขัดข้องบกพร่องไม่เข้าใจตรงไหนถาม นะเพราะว่าทุก ครั้งที่บรรยายแล้วท้ายชั่วโมงจะให้โอกาสถาม แต่ถ้าหากว่าเวลาไปปฏิบัติไม่รู้เหนือรู้ใต้ก็ถือว่าเป็นความ บกพร่องของเราที่ทำไปด้วยความไม่เข้าใจ ถ้าเข้าใจแล้วมันจะไป รวดเร็วเลยนะแต่ถ้าไม่เข้าใจก็ต้องถามไม่ต้องอาย ตรงนี้เป็นยังไงถาม มันพอ หายสงสัยนึงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บไวมากนะ เพราะตลอดเวลานั้นมันมี ปัญหาเกิดที่กายเราปัญหาคือข้อ ขัดข้องเงื่อนไขต่างๆนั่นเองเช่นปวดขานี่ก็เป็นปัญหาแล้ว ง่วงก็เป็นปัญหา เบื่อก็เป็นปัญหา มันใช้คำ condition mind แปลว่าจิตปรุงแต่ง condition body แปลว่ากายปรุงแต่งมันใช้คำปรุงแต่ง uncondition แปลว่ามันไม่ปรุงแต่ง condition ก็คือเงื่อนไขคือปัญหานั่นเอง ดังนั้น เราก็ ศึกษาปัญหาให้เข้าใจ เมื่อเข้าใจมันได้แล้วก็ เหมือนกับรถ วิ่งที่ไม่มีสิ่งกีดขวางมันก็วิ่งไปข้างหน้าได้เรื่อยๆ แต่เราบอกเราไม่สงสัยอะไรแต่ทำไมปฏิบัติไม่ก้าวหน้าแสดงว่า ไม่รู้ว่าจะสงสัยตรงไหนเพราะไม่เข้าใจ หรือว่าเข้าใจถ้าเข้าใจหมดแล้วโดยไม่สงสัยเนี่ยปฏิบัติมันจะก้าวหน้ารวดเร็วมากเหมือนกับรถวิ่งอ่ะไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆมันถึงเป้าหมายได้ไว นะแต่ประการสำคัญรถไม่วิ่งถึงไม่เจออุปสรรคนะควรจะเป็นอย่างนั้นคือไม่เข้าใจถึงไม่เจอว่าควรจะถามตรงไหนนะ ดังนั้นก็ให้มันเป็นประเด็นแรกคือ มันมีปัญหาตรงไหน แล้วแก้ไขอย่างไร เราลองทำดูทำไมจึงทำไม่ได้เพราะอะไรเนี่ยต้องตรวจสอบตัวเองให้ชัดเจนเลยตรงนี้ว่าสัมมาวายามะ คือเพียร exertion ว่า right exertion ความเพียรพยายาม นิยามของสัมมาวายามะคือเพียรที่ถูกต้องคือเพียรอย่างหนึ่ง คอยระวังในสิ่งที่เป็นเงื่อนไขที่จะเกิด สองแม้แต่ระวังแล้วมันก็ยังเกิดต้องแก้ไขต้องละ สาม สร้างภาวะที่ ไม่มีเงื่อนไขขึ้นมาคือความรู้ตัวทั่วพร้อมไว้เสมอ อันที่สี่เมื่อสร้างได้แล้วดำรงรักษาภาวะนั้นไว้ให้นาน นะแต่ว่าไม่ให้เกิดเป็นไปไม่ได้ต้องเกิดนั่งนานต้องปวดขา ไม่เป็นอิบทนานๆต้องปวดหลังปวดเอว นั่งไปนานๆดินฟ้าอากาศแปรปรวนเปลี่ยนแปลงต้องหนาวต้องร้อน เงื่อนไขมีตลอดเวลาเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวคันเดี๋ยวปวดหนักเดี๋ยวปวดเบา เดี๋ยวขัดตรงนั้นเดี๋ยวยอกตรงนี้เดี๋ยวคันตรงนั้นเดี๋ยวแสบตรงนี้มันมีให้เห็นตลอดเวลา มันมีเงื่อนไขตลอดเวลา แต่เราจะใส่ใจดูมันหรือไม่เท่านั้นนะ ดังนั้นเองก็ให้ไป ตามรู้ ไม่ใช่ว่าตามรู้ตอนที่มาปฏิบัติเท่านั้นนะแม้แต่แยกย้ายกันไป เราจะลุกยังไงจะเดินอย่างไรและจะพูดอะไรกับใครเพื่ออะไรเนี่ยต้องตรวจสอบตัวเอง ในทุกฝีก้าวเนี่ยการปฏิบัติของเรา รวดเดียวจบรวดเดียวผ่านเนี่ยมันก็ไม่เสียเวลา เรื่องนี้ มันเป็น สิ่งที่ไม่ต้องอาศัยเวลาแต่อาศัยความเข้าใจ เราจะบอกว่าโอ้พระพุทธเจ้าท่านบำเพ็ญบารมีมา400,000อสงไขยกับอะไรเนี่ยอันนั้นเป็นข้ออ้างเฉยๆนะ แต่ความจริงที่ท่าน หลงทางอ่ะ ไม่ได้หมายถือว่าท่านบำเพ็ญบารมี หลงทางมาตลอดแต่พอมาท่านมาได้ทางท่านเดินลวดคืนเดียวเท่านั้นเอง นะวันเพ็ญขึ้น15ค่ำตีลวดคืนเดียวพอเข้าใจท่านน่ะคืนเดียวทะลุหมดเลย แต่ก่อนหน้าท่านไม่เข้าใจท่านหลงทางมาตลอด ยิ่งเดินมากี่ร้อยกี่วันกี่ปีมันก็ไปไหนไม่ได้วนอยู่ตรงนั้นน่ะแต่พอรู้ทางชัดเจนเดินทะลุเดียวคืนเดียวเลยนะ ในกรณีของเราเหมือนกันนะ เราก็ไม่จำเป็นต้องว่า ต้องมาหลายครั้งนะ แต่ว่าสามารถเข้าใจได้นะ เพราะฉะนั้นในช่วง เย็นวันนี้เราก็ได้ฟังอาจารย์สุรินทร์ก็ทำความเข้าใจกันมาก็ขออนุโมทนา กราบลาพร้อมกัน